วันนี้มีแดดค่ะทุกคน ตอนนี้อากาศ 7 องศาค่ะทุกคน ผักของเรา กระเทียม กระเทียมป่าของเรา กำลังงามค่ะทุกคน อากาศก็มาหนาวเย็นอีกแล้ว สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่าย 2 บ่าย 3 แล้วทุกคน อากาศดีแต่ก็เย็นนะคะ เมื่อเช้าอากาศ -1 องศาค่ะ ตอนนี้ก็ 7 องศาเนาะ อากาศก็ประมาณนี้เลยจ้ะ ต้นไม้ก็ยังเอาออกมาไม่ได้ เพราะตอนกลางคืนติดลบอยู่เลยค่ะ โอ้ย ลมก็แรงค่ะทุกคน ตอนนี้ข้างบ้านไม่อยู่แล้ว ย้ายออกไปแล้วทุกคน แต่ก็มารอลุ้นว่าคนใหม่เข้ามาจะเป็นคนยังไงเนาะ เราก็ลุ้นกับข้างบ้าน บางคนเข้ามานะทุกคน บางคนที่เขาไม่ชอบคนต่างชาติหรือไม่ชอบเอเชียอย่างเราเนาะ บางทีเขาก็จะรังเกียจอาหารของเรา แล้วก็เสียงภาษาที่เราพูดเนี่ย มันจะได้ยินไปถึงข้างบ้าน เขาก็จะไม่ชอบ คนที่เขาไม่ชอบนะคะทุกคน อย่างเพื่อนของแมวเหมียวที่เคยอยู่อพาร์ตเมนต์เนาะ ทำอาหารไทยนี่คือ ถึงคุณจะทำอาหารฝรั่งก็ตาม ถ้าคนที่มันไม่ชอบนะ ไม่ชอบก็คือไม่ชอบ ทำอาหารฝรั่งเขาก็จะบ่นว่าเหม็น เออ นั่นแหละ มันยากอยู่กับเพื่อนบ้าน ถ้าเขาไม่เปิดใจรับคนต่างชาติจริงๆ มันจะยาก อย่างเราทำอาหารนี่ โอ้ย ขนาดบ้านแฝดติดกันห่างกันอย่างเงี้ย ไอเราทำอาหารก็ยังระวังนะทุกคน เพราะว่าอากาศนะที่เนี่ยมันไม่ได้ขึ้นข้างบน อากาศที่เนี่ยกลิ่นมันจะอยู่ระดับพื้นดินเนาะ โอ้ย หนาว เริ่มหนาวแล้วทุกคน เดี๋ยวเข้าบ้านก่อน บางทีเราทำอาหารฝรั่งนะ คนที่ไม่ชอบเราเขาก็ไม่ชอบอยู่ดีนะทุกคน ไปเข้าบ้านกัน พาเพื่อนๆมาชมสวนผักกันเนาะ กิจกรรมยามว่างของแมวเหมียวหลังเลิกงานนะทุกคน นอกจากดูแลลูกดูแลผัวแล้วก็นี่เลย จะไม่ได้ทำให้ตัวเองว่างค่ะทุกคน ถ้าว่างปุ๊บ ถึงวุ่นวายแค่ไหน ถ้าเราว่างปุ๊บ อารมณ์ ความเหงา ความเบื่อมันจะเข้ามาทันทีทุกคน เราจะให้ชมเนาะ ก็เป็นผักปลังเนาะ นี่ลองเอามะละกอมาปลูกดูค่ะทุกคนว่าจะเป็นจังใด พริกเราก็เริ่มมาแล้วทุกคน มันยังไม่มีอากาศเต็มที่ จับดอกก็ร่วงค่ะทุกคนค่ะ นี่แหละ สิ่งที่แก้เหงาได้ดีที่สุดก็คือ ไม่หาอะไรกิน ไม่ออกไปเที่ยว ก็ต้องปลูกผักปลูกต้นไม้แบบนี้เลยทุกคน อันนี้เป็นมะเขือเปราะหยาดทิพย์ อันนี้ก็เป็นเจ้าพระยาค่ะทุกคน ช่วงนี้ก็จะเพาะผักในตู้นี้เลย ผักในตู้ผักของเราเลยค่ะ นี่เห็นไหม เป็นกะเพราแมงลักโหระพาค่ะทุกคน เพาะอย่างนี้เลย บางคนถามมานะคะ เพื่อนๆ ถามว่า มาอยู่เมืองนอกคือไปเฮ็ดช่องเฮ็ดเพจ เพิ่นว่า มีงานเฮ็ดแล้ว อยู่สำบายแล้ว คือไปหาเฮ็ดช่องเฮ็ดเพจ บ่มีรายได้ติพะนะ อยากบอกตรงนี้เลยนะเพื่อนๆ ว่า มีรายได้มีงานทำ มันคือเป็นอะไรที่พิเศษแล้ว ที่เราไม่ตกงาน มีงานทำทุกคน แต่สำคัญคือถ้าเรามีภาระ ภาระคนมันไม่เหมือนกัน แล้วความสุขของคนมันก็ไม่เหมือนกัน อย่างแมวเหมียวเนี่ยมีภาระ แมวเหมียวก็อยากจะหาสิ่งใหม่ๆ หาอะไรทำที่มันเป็นรายได้เพิ่มเติมให้กับตัวเองค่ะทุก เพราะอีกอย่างนะคะทุกคน เพราะโอกาสของเราอะ โอกาสของคนเรามันไม่เหมือนกัน บางคนมีโอกาสที่ทำงานดี มีรายได้สูง เขาก็ไม่ต้องมาดิ้นรนเหมือนเรา แต่อย่างเราอะ โอกาสของเราอะ มีงานทำ มีรายได้ที่ไม่ได้เยอะมากพอ เราก็อยากหาโอกาสที่มันจะสามารถสร้างรายได้ให้กับตัวเราเองค่ะทุกคน เอาตามประสบการณ์นะ รายได้ทางเดียวอะ มันไม่พอ ถ้าเกิดเราหาแล้วเรามีภาระ มันยังไงก็ไม่พอ หามาได้เท่าไหร่ก็ไม่พอ ถ้ายิ่งเราหาได้เยอะเท่าไหร่ รายจ่ายเราก็ยิ่งมากขึ้นตามลำดับ เพราะสภาวะแวดล้อมของเราอะ ถ้าเรายิ่งหาได้ ความอยากได้อยากมีมันก็เยอะ แล้วคนที่อยู่รอบข้างไม่ใช่ว่าเราไม่ได้ซัพพอร์ตนะ เราต้องหาแล้วก็ซัพพอร์ตไปด้วย ความอยากได้ความอยากมีของแต่ละคนมันไม่เท่ากัน อย่างของแมวเหมียวมันก็มีภาระส่วนตัวของแมวเหมียวอยู่ นอกเหนือจากดูแลลูกเต้าดูแลพ่อเนาะ มันก็มีภาระอย่างอื่นจิปาถะที่เราต้องรับผิดชอบเนาะ นั่นแหละทุกคน รายได้ทางเดียวยังไงไม่พอ ถ้าเรามีโอกาสโทรศัพท์อยู่กับมือก็ทำไปเลย ทำช่องแดง ช่องฟ้า ช่องดำก็ทำไปเลยทุกคน ถ้าโอกาสของเรามันเข้ามาอาจจะปัง อาจจะได้รายได้เสริมนิดๆ หน่อยๆ ดีกว่าไม่ทำอะไรเลยค่ะทุกคน นี่แหละ แมวเหมียวก็ใช้ชีวิตไปเรื่อยจ้ะทุกคน นี่แหละ แก้เหงาก็ปลูกผัก ปลูกอะไรนิดๆหน่อยๆ คลายเหงา คลายเครียดไปทุกคน เพราะยังไง คนเราอะถ้ามันไม่หาก็ไม่ได้อย่างว่าแหละทุกคน อยู่ที่ตัวเรา อยากได้ต้องทำ อยากได้ต้องหา ถ้าไม่หาก็ไม่ได้ เห็นคนอื่นเขาได้เราก็อยากมีบ้าง อยากได้บ้าง มันเป็นสัจธรรม ถึงแม้คำว่า หาได้เยอะ มีรายได้สูง มีบ้านมีช่องมีรถ ตายไปก็เอาไปไม่ได้ มันถูกจ้ะ ถูกต้อง แต่ก่อนที่เราจะตายเนี่ย เราจะเอาอะไรกิน <laughs> อันนั้นก็ต้องดูนะจ๊ะ ไม่ใช่ว่า เออ กูไม่หา กูไม่ทำ เออ กูไม่ทำอะไรหรอก เพราะยังไงกูหามา กูก็ไม่ได้ใช้ เอาไปไม่ได้ แบบนี้ก็คงไม่ต้องทำอะไรแล้ว ไม่มีอะไรแล้ว อยู่ไปวันๆ รอวันที่ตุยก็แค่นั้นแหละทุกคน แต่ตอนเนี้ยเรามีพลังชีวิตอยู่ เรามีชีวิตอยู่ ถ้าหาได้เราก็หาทุกคน อย่าไปอยู่เฉยๆ เนี่ย ถ้าเราปล่อยชีวิตไว้เฉยๆนะทุกคน ถ้าเราปล่อยชีวิตไว้เฉยๆ มันก็จะเหนื่อย จะหน่าย จะเบื่อ อย่างแมวเหมียวเนี่ย ทำงานกลับบ้าน กินข้าว ดูแลลูก นอนกลับบ้าน แล้วก็ตื่นขึ้นไปทำงานเหมือนเดิม วนเวียนอยู่อย่างเงี้ย เหมือนทวนเข็มนาฬิกาไม่ได้ ต้องเดินตามนาฬิกาตลอด แล้วมันทำให้เราเบื่อจ้ะทุกคน แต่ว่าเราก็ยังรับผิดชอบหน้าที่ของเราทุกคน หาอะไรเสริม หาอะไรเล่น มาทำคลิปคุยกับเพื่อน มาทำคอนเทนต์ มันก็หายเบื่อหายเหงา ดีไม่ดี โชคดีหน่อย อาจจะปัง อาจจะมีรายได้ อาจจะมียอดวิวสูงๆ เป็นการเปิดโอกาสหารายได้อีกช่องทางหนึ่งค่ะทุกคน ก็ลองดูนะ ไม่ใช่ว่าอยู่เมืองนอกแล้วจะมีตังค์ฟุ่มเฟือย มีตังค์แล้วไม่ต้องทำอะไรเลย มันบ่แม่นจ้ะทุกคน ก็ลองเบิ่งเนาะ